มาแล้วช่วงพิเศษของ FJ Sen ในวันนี้นะคะ จะบอกว่าช่วงเพื่อนขึ้นบ้านของเราผ่านทางแฟนเพจ FlexConnect นะคะ วันนี้เซนมีเพื่อนเยอะมากๆนะคะ แล้วแต่ละคนนี้ก็คือแบบ โอ้โห เสียดายมากที่ด้วยสถานการณ์ตอนนี้ทำให้ไม่ได้เจอกับพวกเขาทั้ง 4 คนนะคะ ตอนนี้ต้อนรับกันเลยแล้วกันเนาะเพราะว่ามาพร้อมสุดๆแล้วนะคะ วง HENS สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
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 สวัสดีคุณเซนครับผม
สวัสดีค่ะ โอ้วันนี้มาพร้อมหน้าพร้อมตา พร้อมเพรียง แต่ว่าแยกกันอยู่หมดเลย คนละที่กันหมดเลยอยู่ไหนอะไรยังไงกันบ้างคะทักทายแฟนๆชาว
ใช่ครับ
Flex แล้วก็แฟนๆของวง HENS นิดนึงค่ะ เราเริ่มจากซ้ายบนดีไหมคะ ซ้ายบนแล้วก็ไล่ลงมาดีไหมคะ
ใครอยู่ตรงไหนบ้างครับเนี่ย
ซ้ายบนคือใครครับ
อ๋อไม่รู้ใช่ไหมอ๋อเขาจะไม่รู้เขาจะไม่ได้เห็นเหมือนเซนใช่ป่ะโอเคค่ะงั้นเรา
<laughs> ใช่ครับ
จะเริ่มจากพี่จ๊อบก่อนค่ะแนะนำตัวเองค่ะว่าคุณเป็นจ๊อบไหนคะ
สวัสดีครับผมจ๊อบ HENS ครับ
เออสั้นๆดีเนาะ
มือกลองครับมือกลองครับผม
โอเคค่ะ
ครับจ๊อบครับ
แล้วก็จะมาที่ขวาบนนะคะ ซึ่งคนนั้นนะคะก็คือพี่โฟค่ะ พี่โฟ HENS ค่ะ เชิญค่ะ
ครับ ครับโฟครับโฟบางใหญ่ครับ
อืม ก็แปลว่ามีบังเล็ก
ไม่รู้แต่รู้ แต่อยู่บางใหญ่นะ
<laughs> ได้ค่ะ ต่อมาค่ะ พี่บังค่ะ ทักทายนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ พี่บังฮะ มือเบสครับ
เย
อ้ยู่ ท่าน้ำนนท์นะฮะ
<laughs> ตอนนี้กำลังเดินทางไปไหนคะเนี่ย
กำลังเดินทางไป เลียบทางด่วนรามอินทรา ใช่ครับ
โอเค ไปเรียบทางด่วนรามอินทราแต่เอาหลายๆคนอาจจะเห็นแล้วก็แบบแอบงงๆนิดนึงนะคะ ว่าพี่บังอะไรยังไงอยู่ที่ไหนนะคะ ขับรถตอนนี้คือจริงๆมีคนขับรถอยู่ เป็นครอบครัวเดียวกัน ถูกไหม
เป็นใช่ครับใช่ต้องใส่แมสเปล่าวะ
<laughs> เป็นครอบครัวเดียวกัน
โอ้พี่บัตร
เราอนุโลมให้ก็ได้เพราะว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันใช่ไหมพอถึงบ้านก็คือบ้านเดียวกันอยู่แล้ว
แล้วก็ได้
ใช่ครับ
<laughs> มาปิดท้ายกันที่พี่ปูค่ะ
ครับสวัสดีครับผมปู่ครับปู่บางใหญ่เอ้ยแม่ปู่สารยาครับ
อ๋อ อยู่ศาลายาจริงๆเหรอคะ
แล้ว ย้ายแล้ว
โอเค
ใช่ครับใช่ครับ
มีความหลากหลาย แต่ละคนนี่คือตอนนี้แยกกันอยู่เลย ไม่ค่อยได้เจอกันหรือยังไงคะ ล่าสุดคือต้องเจอกันบ้างไหมคะ เพราะว่าผลงานเราปล่อยออกมาเรื่อยๆเหมือนกันนะช่วงนี้
โอ้เจอล่าสุดเมื่อไหร่นะพี่จำไม่ได้แล้วนะ
ก็
นานแล้วอ่ะ
เจอล่าสุด
ที่ไปถ่ายภาพอันนั้นนะ
อืม
สักพักแล้วครับ
ต้นเดือนเมษาเลยครับ
อืม โอ
ต้นเดือน้เมษา
นานเหมือนกันเนาะ
เลยครับ
นานมากครับ
ค่ะ อ่ะ ก็เจอผ่านทางแบบนี้แหละ ไปก่อน
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ อึดอัดไหมคะรู้สึกแบบอยากปล่อยของไหมคะ
ใช่ครับ
<laughs>
ปล่อยอะไรพี่บังปล่อยอะไรดี
ปล่อยอะไรดีคะพี่บัง
<laughs>
จริงๆเนี่ยอยากจะไปเล่นดนตรีให้ทุกคนได้ ฟังได้ชมกันนะครับอยากปล่อยของมากเลยครับ
โอ้โหโอ้โห
ใช่ไหม
ใช่ ผมอยู่บ้าน ผม ล้นทะลักแล้วฮะกลั้นไว้ไม่อยู่แล้ว
<laughs> กลั้นไว้ไม่อยู่ กลั้นไว้ไม่อยู่นี่คือเป็นเพลงก่อนหน้านี้ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนที่เราจะมาพูดถึงเพลงล่าสุดที่วง HENS ปล่อยออกมา ซึ่งดีมากเซนฟังแล้วหลายรอบมากด้วยชอบมากๆนะคะ แต่อยากจะรู้ถึงที่มาที่ไปของชื่อวงของเราก่อน
อืม
ทำไมต้องเป็น HENS HENS อะไรอะคะ
อืมเฮน <laughs> เฮนสมีหรือเปล่า
<laughs>
เฮน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวครับจันโฟ
<laughs> เฮน
อันนี้ประโยคคำถาม
เฮนที่แปลว่าแม่ไก่ครับ
แล้วทำแต่เราเป็นผู้ชายกันทั้งนั้นเลยนะทำไมเราเป็นแม่ไก่อะคะมีที่มาที่ไปไหม
ใช่ ใช่ผมว่าอันนั้นแหละที่มันน่าสนใจเพราะว่าจริงๆตอนแรกเราก็คิด คือชื่อเนี่ยมันมามันค่อนข้างที่จะแบบ <coughs> inside out นิดนึงครับจากตัวพวกเราเอง
ค่ะ
คือเหมือนกับว่า <coughs> ไก่นี่มันมีแบบเหมือนกับมันชอบมันออกไข่ทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
ชอบตื่นเช้าด้วยไหมคะสี่คนชอบตื่นเช้าไหม
แม่ไก่อะไรเงี้ย แหม
อ้าวเริ่มไม่ใช่เฮนแล้ว
เช้าเช้า
ไม่
<laughs>
พี่ปู่แบบ bye bye no พี่เพิ่งตื่น
ครับ เช้าเหมือนกันครับแต่นอนเช้า
อ่านอนเช้าอ๋อเป็นคนชอบทำงานจนถึงเช้าอะไรแบบนี้
นอนเช้า
ประมาณนั้นครับ ใช่แล้วก็เลยรู้สึกถึงแบบมัน
อืม
relate กับพวกเราอะไรเงี้ยเพราะเราชอบทำเพลงทุกวันอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ทำงานเบื้องหลังมาตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็ simple ดีครับ simple แล้วก็ง่ายๆน่ารักอะไรเงี้ย
อืมเนาะน่ารักดีเนาะเป็นแม่ไก่ดูเข้าถึงง่ายอ่ะเซนก็ชอบกินไก่อันนี้เกี่ยวเปล่าไม่รู้
ครับ ครับ
ชอบกินไก่ได้ไหมคะ
ต้องถามพี่บังแล้วอันนี้
พี่บัง <laughs> มีความหมายแอบแฝงอะไรยังไงอีกไหมคะเกี่ยวกับแม่ไก่
<laughs>
ก็
จริงๆนะแม่ไก่ก็
ก็ไม่มีครับแต่ว่า
ออกไข่เนาะ
เออพี่บัง อืม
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 ใช่
ออกไข่ช่วงนี้ไข่แพงด้วยพูดถึงอ่ะ <laughs> เนาะใช่ไหมคะ
ครับ
เนาะแล้วแนวเพลงล่ะคะแนวเพลงของ
ครับ
HENS เป็นยังไงคะตัวตนเอกลักษณ์แบบลายเซ็นของเราเนี่ยมันมีความยังไงคะ
อืมดนตรีจริงๆพื้นฐานของเพลงมันก็คือเพลงป๊อปนะครับเป็นเพลงป๊อปเป็นเพลงป๊อปแล้วก็เป็นเครื่องดนตรีสดอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ว่ามันก็จะแบบผสมมาด้วยเสียงแบบพวก synthesizer
อือหือ
มีแรป มี trap มีหลายๆอย่างคือจริงๆมันคือแนวเหมือนแนวทดลองนิดนึงนะ
อือหือ
แนวทดลองแบบ
ผสมผสาน
มันมีแบบ
ค่ะ
ใช่มันผสมผสานแบบพวกดนตรีสไตล์อื่นมาผสมอยู่ในเพลงป๊อปอะไรเงี้ยครับ
อืมเป็นแบบทดลองแต่ว่าไม่ได้มีผิดมีถูกแต่ออกมานี่คือแบบกลมกล่อมเนาะคือปล่อยออกมา
ครับ
ใช่ใช่ใช่
แล้วสองเพลงรวดเลย มาแบบรายสัปดาห์เลยป่ะคะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
สัปดาห์ละเพลง
อืม
ใช่ครับ
ครับ
สัปดาห์ละเพลงหมายความว่าเดี๋ยวเดือนหน้านี่ก็คือจะมีทั้งหมดเป็น8เพลง
ครับ
อะไรอย่างนี้เลยเหรอคะ
อ่า <laughs> เดือนนี้พิเศษนิดนึงเป็นเดือนแรกเราอยากให้เดือนเนี้ยแบบมันเป็น
ของเดือนนี้ครับ
เราเป็นแผนของเรามากกว่าครับว่าเดือนแรกเราจะปล่อย4เพลง
อืม
อืม
แต่เดือนต่อๆไปก็ค่อยมาดูว่าเราจะมีแผนอะไรเราคงแบบมันสนุกสนุกอะครับว่าแบบ
ค่ะ
แต่ละเดือนมันไม่เหมือนกัน
อืมอืม
ให้ติดตามอะไรเงี้ย
อืม
อ่าซิงเกิลแรกที่ปล่อยออก
ครับ
อืม
มาก็คือ Panda ซึ่งเซนชอบมากๆความเป็นแม่ไก่แต่ปล่อยเพลงแรกเป็นแพนด้า เหมือนมีหมาแต่ว่าชื่อไอไก่อะไรแบบเนี้ย <laughs> น่ารักอ่ะ
อ่า
อ่าอ่า
แบบนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
จากแพนด้าแล้วก็มากลั้นไว้ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็มาเพลงนี้ล่าสุดเลยที่เพิ่งปล่อยไปไม่ถึง1วันก็คือเพลงที่มีชื่อว่า
ครับ
ข้างเดียว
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 แน่ข้างเดียวมากันสี่ข้างเลยเป็นไงพร้อมกันสุดยอดข้างเดียวนะคะพูดถึงเพลงนี้นิดนึงเพลงนี้มันมีความแตกต่างจากสองเพลงที่ปล่อยออกมามากน้อยขนาดไหนคะ
ข้างเดียวครับ
เอาความต่างก่อน
อืม
ครับพี่ปูไหมพี่ปูนะ
พี่ปูเชิญค่ะ
ครับ ครับก็เอออุ้ย
อุ้ย
เพลงนี้มันจะเป็นแบบ เพลงที่ เบาเบากว่าสองเพลงแรกนะถ้าความแตกต่างนะฮะ
ค่ะ
สองเพลงแรกกับแบบมันจะมี beat ดอหน่อยอ่ะสามารถแบบโยกได้อันนี้มันก็เป็น
อืม
medium เหมือนกันครับความเป็นเพลงก็คือเป็น medium ก็สามารถ มี groove ของมันแล้วแต่ว่าในเรื่องเนื้อหามันก็จะเป็นแบบ เป็นเพลงอารมณ์หน่อยครับ
อารมณ์เป็นยังไงคะพี่ปูเนื้อหาของเขา
มันคือการ คือมันคือการแบบ แอบรักเขาข้างเดียวอย่างเงี้ยฮะ
อืม
คืออารมณ์เนี้ย คนส่วนมากก็อาจจะเคยรู้สึกผมว่าส่วนใหญ่เลยก็ต้องเคยเนาะ
อืมมันต้องเริ่มจากการรักข้างเดียวก่อนอะใช่ไหม
เออมันก็ความแตก ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อืม
Friend zone friend zone
คือ
อ่า
เออมันคือแบบ friend zone อ่ะคืออย่างนั้นนะ
ค่ะ
ครับอันนี้คือความแตกต่าง
เมื่อเช้าผมไปอ่านคอมเมนต์ YouTube มา
ค่ะ
เลยได้ความหมายของเพลงนี้เพิ่มมา
อืม
อ๋อดีเลย
อืม
มันมีคนคอมเมนต์คนหนึ่งมันบอกเอ้ยโทษทีครับเขาบอกว่า ไอคนที่มาเข้ามาฟังเพลงเนี้ยใน YouTube เนี่ย
อืม
พวกชอบแอบรักเพื่อนสินะอะไรเงี้ย
อ่าแล้วจริงไหมอ่ะตอนที่เรา
อ๋อ
อ่า
แต่งเราตั้งใจว่าให้มันมี concept เป็นแบบ friend zone จริงปะ
อ๋อไม่ไม่คือ ผมอ่ะเขาเรียกว่าเก็บ concept อันนี้เอาไว้มาตั้งนานแล้วแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้แต่งให้ใครหรือว่า แต่งให้กับศิลปินคนไหนอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ผมว่ามันเป็น concept ที่แบบทั่วถึงดีแล้วก็มันเจ็บตรงที่ว่าไอ้ความใกล้ชิดเนี่ย มันใกล้แค่ไหนอ่ะแต่ว่ามันก็แค่นั้นน่ะนึกออกไหมฮะ
อืม
อย่างในท่อนฮุกเนี่ยท่อนฮุกก็บอกว่าไกลแค่ไหน ก็แค่นั้นเนี่ย
ค่ะ
มันคือตรงนี้เลยอ่ะคือแกนของมันเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เริ่มตอนไหน
แล้วก็ไม่
จบตอนนั้น
อ่าใช่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
คม
อืม
ติดหูเลยอะจริงๆนะคือเซนรู้สึกว่ามันเอ้ยเซนชอบหลายท่อนมากๆคือเพลงนี้พี่ปู่เป็นคนแต่งถูกไหมคะส่วนเมโลดี้ก็คือเป็นส่วนของพี่โฟ
<laughs> โอ้ขอบคุณครับ ช่วยช่วยช่วยกันใช่
ด้วย
แล้วก็
ครับใช่ครับ
กันครับด้วยกัน
เนาะมาผสมผสานกันทั้ง4คนคือลงตัวมากๆแล้วก็คือมันเป็นเพลงที่มีท่อนที่แบบปั๊บปะระปั๊บอะไรเงี้ยก็ดีมากๆเลยอะมันเหมือนแบบเป็นมีคำนิยามคำหนึ่งที่เซนอ่านแล้วเซนชอบมากคือเพลงอกหักสุดโรแมนติกเหรอ เจ๋งอะ
<laughs>
เป็นเพลง
ได้ครับ
ใช่ใช่ใช่
อกหักสุดโรแมนติก
อย่างนั้นก็ได้
เราเคยมีพี่จ๊อบเงียบเลยอะถามพี่จ๊อบแล้วกันเคยมีประสบการณ์รักเขาข้างเดียวอะไรแบบนี้ไหมคะ
มีแต่คนมารักอะครับ
อุยตายแล้ว
โอ้ย
ล้อเล่นครับ
<laughs> ไปต่อไม่ถูกเลย
เคย
โอ้ยพี่ปูกลับมาก่อนพี่ปูไปไหน
<laughs> ก็
พี่ปูไปเลยอ่ะ
เอาพี่ปูพี่เดี๋ยวก่อนพี่
คน
<laughs> รอ
นี่ไง
แอบรัก
บ้านผมวุ่นวายหน่อยขอโทษครับวุ่นวายนิดหนึ่งโอเคโอเคโอเคแล้วครับ
อ๋อค่ะค่ะ <laughs> มีไหมคะมีประสบการณ์ของใครไหมคะ
ผมนึกว่าผมตอบแล้วพี่ ก็ เอาไม่ข้ามเลยอะครับ
<laughs> หรือพี่บังมีไหมคะประสบการณ์ของใครก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึกว่าหรือแบบพอเราฟังเพลงนี้ที่เราทำออกมาแล้วเราแบบเฮ้ยมันคล้ายกับเรื่องที่เคยเกิดมาในอดีตจังเลยอะไรแบบเนี้ย
สำหรับผมว่า ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมันต้องมีมูดการแอบรักใครสักคนอยู่แล้วอ่ะ
อืมอืม
ผมเชื่อนะว่าตั้งแต่เด็กอะเราก็ต้องชอบคนเนี้ย
ค่ะ ใช
มันก็คือค่วามแอบรักอ่ะ
อืม
เออเนอะมันต้องทักกับทุกคนอยู่แล้วเขา คนมีค่าไม่แสดงว่าต้องไม่จำเป็นว่าต้องมีใครอะครับอืม
โอ้
โอ้โห
ย
<laughs>
คมคายมากเลยอ่ะ ขนลุก
เออเออ
แอบรักมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วใช่ไหม
เลย ค่ะ
อืม
อื
เนาะ
มเออเนาะ
อืม
เล่าได้ดีมากๆเป็นการถ่ายทอดได้ทำให้ฉันรู้สึกว่ามันไม่ใช่เป็นเพลงเศร้าจนเกินไปแต่ว่าเป็นความรู้สึกธรรมดาที่ใครๆก็คงเคยผ่านมาเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับผม
ใช่ครับ
เนาะโอ้และนี่ก็คือปล่อยมา3เพลงรวดเลยแต่ว่านอกเหนือจากแบบแนวเพลงที่มันเบาลงความหมายของเพลงที่มันเป็นแบบเพลงเศร้าสุดโรแมนติกเนาะแต่ว่าในส่วนของมิวสิกวิดีโอซึ่งออกมาเป็น Lyrics Official เนาะก็มีความต่างจาก2 ตัวที่ปล่อยออกมาก่อนหน้านี้ที่ตอนแรกก็จะเป็นแบบภาพกราฟิก
ใช่ครับ
น่ารักน่ารักมีความสดใสแต่เนี้ยที่ไปดูมาก็คือเป็น
ครับ
feel แบบ mood and tone แบบเหงาเหงาเลยอะคอนเซปต์มันเป็นยังไงคะ
ใช่ อืผมว่าคือพอเพลงนี้มันเป็นเพลงที่มันต้องมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับมันเป็นเพลงช้าเนาะ
อืม ค่ะ
คือพอสมมุติว่ากราฟิก มันแข็งแข็งอ่ะ
อ่า
ด้วยความที่มันยังไม่ได้เป็น MV อ่ะพอถ้าเกิดให้คนดูกราฟิกอย่างเดียวฟังเพลงมันเหมือนมันอึดอัด
อืมอืมอืม
ค่ายเขาก็เลยคุยกับเราบอกว่าเอ้ยเราทำให้มันมี mood ดีกว่าอะไรเงี้ยมีการเคลื่อนไหวเนาะ มันก็จะแบบส่งอารมณ์กว่าอะไรเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆอ่ะมันก็จะมี MV แหละอันนี้ก็คือเหมือนออกมาให้ฟังเพลงให้มันเพลินๆหน่อยอะไรเงี้ย
เฮ้ยแต่ก็ ดีมากๆเลยนะเซนว่าเซนแบบคือรู้สึกว่ามันเข้ากับ
โอ้ <laughs> เขาถ่ายสวยถ่ายสวย
ใช่ไหมคะพอจะรู้ไหมคะว่าเขาใช้เวลาถ่ายสักกี่วันเพราะว่าเหมือนไปเก็บรวบรวมบรรยากาศท้องฟ้าแบบสีสวยๆทั้งนั้นเลยอะ
ใช่
นานไหมอะ
ใช่ผมว่า
อืม
ทีมงานเซียนมากนะเขาเก็บอยู่2
น่าจะ
วันเองมั้ง <laughs> วันเดียวด้วยซ้ำจริงอะ
จริงเหรอคะ หรอ
เซียน ครับ
โอ้ยสุดยอดโอ้เซนชอบความ
แล้วได้ฝนตกด้วยนะ
อมยิ้มใช่ไหมมีฝนตกด้วยนั่นคือฝนจริงเหรอคะ
เออมีฝนตกด้วย
อืม
ครบเลยฮะ
ครบครบเลย
ฝน โพสเลยเออเจ๋งดีครับ
ใช่แล้วเป็นเจนชอบมันเหมือนแบบพอสว่างพอเริ่มสว่างเนาะแล้วมันเหมือนแบบเอ้ยมันมีความหวังอะคือเพลงเนี้ยคือสุดท้ายแล้วข้างเดียวแต่ก็บางทีเราอาจจะไปหาอีกข้างในวันข้างหน้าก็ได้อะไรเงี้ย
อืมอืม อ่า
อืมเซนชอบความอมยิ้ม
โอ้โห
อืม
ของพี่จ๊อบตลอดเวลามากๆเลยอะเหมือนเป็นผู้ฟังที่ดีมากๆเลยอะพี่จ๊อบอยากจะเสริมอะไรไหมคะถูกใจมิวสิกวิดีโอตัวนี้ขนาดไหนคะพี่จ๊อบ
ผมว่ามัน <laughs> ผมว่ามันก็ได้บรรยากาศดีนะครับหมายถึงว่ามันก็ช่วยเสริมเรื่องของแบบอารมณ์เพลงด้วยแต่ว่าจริงๆเดี๋ยวเราจะมี
แต่
MV ตามมาด้วยนะฮะหมายถึงว่ามิวสิกวิดีโอ
spoil หน่อยได้ไหมคะใครจะทำหน้าที่ spoil คะนิดนึงได้ไหม exclusive นิดนึง
อื ม
อืม
อืม
มันจะเป็นยังไงอะคะ
หืม ยังไงดีนะ
spoil หน่อยพี่บัง spoil เก่ง
มาเลยค่ะพี่บัง
พี่บัง spoil หน่อย
MV เชื่อว่า MV ตัวเนี้ยทุกคนต้องดูเพราะว่ามันมีสิ่งที่เหนือธรรมชาติ เป็นสิ่งที่ทางวิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้
เฮ้ย
อืม
เอ้ยนี่เซนคิดไปไกลแล้วนะเซนกะว่าเฮ้ยเดี๋ยวมี
อืม
UFO แน่ๆเลยอะ
โอ้ย ยิ่งกว่านั้นอีกครับ
อืม
ยิ่งกว่านั้นอีกครับคุณเซนยิ่งกว่านั้นอีก
จริงเหรอคะวันไหนคะวันไหนคะเซนจะเขาน์ดาวน์เดี๋ยวเซนตั้งเตือนไว้เลยวันไหนคะ
วันที่26ใช่ไหม
26ใช่ใช่ใช่26
26ครับ
อ่
วันพุธ
ก่อนเช็ค
า
หน้า
เพื่อนๆหน่อย
อีก5 วันอีก5 วัน รอดูพร้อมๆกันประมาณกี่โมงคะอันนี้คือดูได้ใน
5 วัน
channel ของ What the Duck เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใน YouTube เลยครับ
ได้ครับ
อืมช่วงเวลาประมาณกี่โมงพอจะรู้ไหมคะ น่าจะเย็นๆเนาะ
น่าจะปล่อยทุ่มหนึ่งนะครับตามปกติทุ่มหนึ่งของที่นี่อะไรเงี้ยครับ
อ่า โอเคเซนอยากรู้ว่าพี่ๆทั้งสี่คนมีบทบาทในการแสดง การเป็นข้างเดียวไหมคะในเพลงนี้
อ๋อ
spoil ตรงนี้ได้
อันนี้
ใน
ไหมอะ
MV ใช่ไหม
MV เลยแบบ
ใช่ใช่ใช่ใน MV จะมีเป็นหนังด้วยเหรอ
โอ้หลายซีนหลายซีนอยู่นะ
หลายซีน โอ้
ผมว่าต้องรอดูอ่ะ
ต้องรอดู
หลายซีนเลย
ชอบความไม่มั่นใจเหมือนจะรู้แต่ไม่มั่นใจ <laughs> เหมือนสุดท้ายคือเราได้อะไรไหม
เฮ้ย มันต้องรอดูจริงๆฮะ
<laughs> ต้องรอดู
ว่าพวกผมจะไปโผล่ใน ผมว่าโผล่ในทุกซีนเลยแล้วกันดีกว่าเพราะว่า
โอ้
ด้วยความเป็นนักแสดงอัน
อือหือ
เป็นมืออาชีพขนาดนี้นะฮะ
อ่า
ต้อง
รอดูรอดูเลย
ต้องรอดู ครับ
<laughs> ได้เลยค่ะมันจะเหงามากกว่า MV ที่เป็น Lyrics Video ไหมคะ
เหงาไหมวะเออ
อืม
ไม่เหงาเนาะเพราะว่าเล่นด้วยกัน
อืม
อืม
ไม่แน่ใจ
อ๋อไม่จริงๆตอบยากนะ
อาจจะไม่เหงา
ตอบยาก
ตอบยากเพราะเราก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกัน
<laughs>
ไม่ใช่อันนี้เขาเรียกตอบไม่ได้
ชอบอ่ะเราจะ
ไม่รู้จะตอบยังไง
รอไปพร้อมๆกันลุ้นดีเนาะ
ครับ
แฟนๆก็ชอบแบบนี้มันดูสดดีค่ะแสดงว่ามันเป็นเสน่ห์ของความไม่รู้อะไรเลยของพวกเรา <laughs> แต่มีขาค่ะ
นี่ เราต้องไปหาคำตอบด้วยกันครับคุณเซนครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยว 1 ทุ่มวันที่ 26เนี่ย
อืม
เดี๋ยวผมให้ทีมงานโทรไปเตือนคุณเซนด้วยครับว่า
ไม่ต้องเตือนเลยเชื่อเซนเลยเซนดูมาแล้วหลายรอบมากแล้ววันที่26เซนจะรอดูมิวสิกวิดีโอที่มีพี่ๆทั้ง 4คนเล่นกันในทุกๆฉากเซนอยากรู้จะเบียดกันยังไง
ถึงเวลาแล้ว นี่ โอ้ ได้เลยครับผม
ได้สุดยอดแต่ว่าอย่างหนึ่งที่เซนเชื่อว่าพี่ๆต้องรู้อยู่แล้วล่ะที่บอกไปว่าอันเนี้ยจะเป็นการปล่อย4เพลงรวดเลยอันนี้คือเพลงที่3ถูกไหมคะเพลงที่4จะเป็นแนวประมาณไหนอัน
ครับ
ครับ
นี้ต้องพอรู้สิใช่ไหมพอจะบอกได้ไหมคะว่าเป็นแนวประมาณไหน
อืม อืมโฟเลย
บอกไปเลยเหรอ
ประมาณไหนอ่ะประมาณ
จริงๆไม่ควรถามหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวก่อน
ประมาณ
<laughs> ประมาณไหนคะ เอาเท่าที่ตอบได้ก็ได้ค่ะพี่โฟ
อ๋อ อืมน่าจะมีกลอง น่าจะมีกลอง
เซอร์ไพรส์มากเลยอะ
แล้วเบสอะเบ
เบสมีไหม
สมี
มี
คะพี่บัง
ไหมเบส
เบสมีกีตาร์
พี่บัง น่าจะมีเนาะ
อ๋อ เพลงที่สี่จะเป็นยังไงใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ผมว่าเพลงที่สี่เนี่ย ผมว่าเพลงเนี่ยจะทำให้คนรู้สึกอยากลุกขึ้นมาเต้น
อ่
เพราะเป็น
โอ้
า
จังหวะที่
โห spoil อีกแล้ว spoil เฉย
เอ้ยดีโอเคหลังจากที่เราแบบเทาๆมาหน่อยๆเนาะแบบอกหักโรแมนติกของเราเราก็เอ้ยเราก็ลุกขึ้นมาเต้นต่อได้
อ่า
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ครับ
เนาะก็ซิงเกิลต่อไปน่าจะเป็นอีกสักอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ยเหรอคะถือว่าแบบโหปล่อยมาแบบจุใจมากเลยอะถี่ๆเลยเนาะ อาทิตย์หน้าปะคะ
ใช่ทุกวันพฤหัส
ใช่ครับ
ทุกวันพฤหัส คือหมายความว่าพฤหัสหน้าเราต้องคุยกันอีกเหรอคะ
ครับผม อ้าวถ้าคุณเซน มีเวลาให้พวกผมก็
<laughs>
<laughs>
เซนมีเวลาอยู่แล้วค่ะแต่เซนเกรงใจทุกๆคนเลยที่ต้องแบบมารวมตัวกันแบบในเวลาแบบนี
แบบนี้
้ ใช่
โอ้สบาย
แต่ก็ถือว่าเป็น
โอ้โห
ครับ
โอกาสที่ดีเนาะที่ให้แฟนๆได้เห็นหน้าเนาะถ้ามีโอกาสจริงๆก็อาจจะแบบมีคอนเสิร์ตออนไลน์ก็ได้นะเซนว่านะน่าจะสนุก
เลยครับ
อืม
อืม
ครับ
อืม
อืม
ใช่ไหมคะเพราะตอนนี้ก็ปล่อยมาจะ4เพลงละอาทิตย์หน้าก็ครบ4เพลงเลยนะคะ
ครับผม
อืม
ค่ะเป็น
ได้ครับ
ยังไงบ้างอยากรู้ถึง feedback อะให้พี่ๆแบบแชร์นิดนึงหลังจากที่เราแบบปล่อยมาแล้วเพลงนี้เพลงที่3เพิ่งจะปล่อยมาได้เกือบจะ1วันเต็มๆ ตั้งแต่เพลงแรกเลยจนถึงตอนนี้ feedback เป็นยังไงบ้างคะ
ดีฮะ
จ๊อบมา
คือ จ๊อบ feedback เป็นไง
พี่จ๊อบคะ
โอ้ยดีครับพี่ ดีดีนะครับก็จริงๆก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์อะไรอย่างนี้ด้วยครับทั้งในส่วนตัวแล้วก็ในเพจวงอะไรเงี้ยรวมถึง YouTube ด้วยอะไรเงี้ยครับก็เป็นในทิศทางที่ดีแล้วก็ เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มีแรงมีแรงมีแรงทำต่อเนาะ
<laughs>
อยากทำต่อ
ใช่ผมรู้สึกว่าเหมือนแบบพวกเราเหมือนแบบ refresh ด้วยอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
ยากหน่อยไหมคะสำหรับช่วงนี้ที่แบบเราต้องเจอกันน้อยลงด้วยเนาะแต่ว่ากลายเป็นว่ามันท้าทายอะเราปล่อยผลงานมาในช่วงพีคๆพอดีเลยอะแล้วก็แบบทุกอาทิตย์เลย
ใช่ครับจริงๆจริงๆแอบเสียดายนิดนึงเพราะว่า
อืม
อืม
ถ้าเกิดว่าเจอกันได้อะมันจะมีคอนเทนต์ออกมาเยอะอะไรเงี้ย
อืม
อืมอืม
มันก็อาจจะมีแบบมาเล่นดนตรีมาทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยคือที่มันควรจะเป็นในปกติอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
พอมันเจอกันไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็เลยแบบมีข้อจำกัดแหละ
อืม อืมอืม
เราจะมาเล่น ดนตรีให้คุณฟังก็ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
เนาะ
อืม
ค่ะ
ก็เลยนิดนึงครับ
อืมเนาะอ่ะ
แต่ผมว่ามันก็ดีเพราะว่าเขาคนฟังเขาก็มีเวลาฟังเยอะ
อืม
ในขณะที่เขาอยู่บ้านอะไรเงี้ยมันก็จะได้ฟังเพลงอะไรเงี้ยครับ
อืม ใช่อ่ะทุกอย่างมีสองด้านเนาะ
ครับ
อืมมีสองด้านแต่
<laughs> แต่ความรักมีข้างเดียว
ครับ
กำลังขอบคุณมากเลยค่ะเซนพยายามจะลิงก์เข้าไปที่ข้างเดียวเลย <laughs> เนาะต้องขอบคุณเพลงนี้มากๆที่ทำให้พี่ๆทั้ง4คนมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้ที่
คนละข้างสิ
Flex 104.5 นะคะทิ้งท้ายนิดนึงค่ะฝากผลงานให้แฟนๆได้ติดตามกันค่ะช่องทางไหนบ้าง ใครดี
ไป
ลุย
ลุยเลย
จ๊อบไป
โอเคครับก็
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็จะมีปล่อย3เพลงนะครับ Panda แล้วก็กลั้นไว้และข้างเดียวนะครับ
ค่ะ
รวมถึงว่ามิวสิกวิดีโอของเพลงข้างเดียวก็จะมาในวันที่25นี้นะ
26
25ใช่ไหม
26 26
26 26 นี้นะครับ
ใช่แต่จะเปิดรอตั้งแต่ 25ก็ได้
ยังไงก็ฝาก ยังไงก็ฝากเพลงทั้ง3เพลงด้วยนะครับรวมถึงสัปดาห์หน้าก็จะมีอีกเพลงใหม่อีกเพลงหนึ่งก็คือเดือนนี้จะมีทั้ง4เพลงฝากวง HENS ไว้ในอ้อมใจด้วยครับผม
เย
<laughs>
้ จบสวยมากๆค่ะทุกคนสุดยอดมากๆเดี๋ยวเราจะมีเกมให้เล่นเล็กๆน้อยๆนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งแยกก็อยากให้แฟนๆรอติดตามนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยให้ทุกคนไปติดตามมิวสิกวิดีโอเป็นแบบ lyrics video ไปก่อนแล้ว 26 พฤษภาคมรอดูพี่ๆทั้ง 4 คนในมิวสิกวิดีโอถูกต้องใช่ไหมคะไม่ใช่ว่าปรากฏว่าไม่มีนะ ไม่มี 4 คนมานี่คือแบบ <laughs> fail นะ
ต้องรอดูครับต้องรอดู ต้องรอดู
ถ้าไม่มีก็แปลว่าต้องมีอะไรที่เด็ดกว่านั้นเดี๋ยวรอดู
ถูกต้องครับผม
ได้เลยได้เลยค่ะรอติดตามทุกๆผลงานเลยนะคะขอบคุณมากๆนะคะ
ถูกต้องครับ
ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ผม
ขอบคุณเซนมากครับ
ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
นะครับ
บ๊ายบายครับผมครับ